สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังถ่าดาราอยู่ค่ะ อีกอีกจักหน่อยก่อน
รอดารามา
อืม ดารารับเชิญ
ดาราก็ต้องแต่งตัว
อ่าดารากำลังแต่งตัว ถ่าก่อน ถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ ดารากำลังแต่งตัวอยู่ รอก่อนรอก่อน
รอดาราก่อนรอดารา
อืม เบิ่งดารา เขียนคิ้วเขียนตาอยู่
เสื้อเสือเสื้อผ้าอยู่ดารา
อืม อันนี้สิพาน้องมาเฮ็ดหยังนี่
เล่นอีหยังของดาราผู้ดาราเขามาแล้วเขา
โอ้ ดาราเขาบอก บ่ทันฮู้ว่าสิเล่นอิหยัง โอ้ แต่งตัวอยู่ดาราบ่ทันมาพี่น้อง ถ้าแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
อืม ถ้าแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ สาวอุ้มคือแต่งตัวงามแท้น้อ
เป็นไก่เป็นสั่ง เสียงคือไก่เลย
โอ้ย ตัวประกอบ ยืนถ่าจนหลงละดารากับบ่ทันมา พระเอกบ่ทันมา อันนี้ตัวประกอบ เออ เอา เล่นท่า ดาราเพิ่นดารารับเชิญ มาบ้านอุ้มบุญมื้อนี้มีดารามาเด้อพี่น้องเด้อ เชิญมาแตะไกลแห้งดารา
มาตั้งแต่ดาวอังคาร
โอ้มาแตะดาวอังคาร
ดาราตั้งแต่ดาวอังคาร
เออ อุ้มสิอยู่บ่นี่สิอยู่เบิ่งดาราบ่
อยากเห็นดาราดาวอังคารบ่
หันมาพี่หันมาพี่
ลากมาแล้ว
โอ้
ดาราดาวอังคาร
<laughs> อาดคอยท่าตั้งโดนตั้งนาน
อะไร
โอ้ ท่าดาราตั้งโดนตั้งนานแต่งตัวอยู่บ่ฮู้แล้ว
ครับได้สูงอยู่ครับ
โอ้ดาราพ่วงลูกสาวมาพร้อม
ดาราดาวอังคาร
อือโอ
มีปากท่านผู้ชม้
ดาราสองดารากำลังมาฮอด
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
เขาท่าตั้งโดนตั้งนาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จะเล่นเนี่ย
วันนี้แต่งตัวให้พี่น้องได้เบิ่งงามงาม
แต่งตัวอย่างงามแฮงแต่นี่
ชูชู <coughs> ชูชูเออ ชูตัวหน่อย แสดง สิมาสิมาเล่นกิจกรรม เอ่อ แบบ พื้นบ้านเฮาครับ เขาเรียกว่ากาฟักไข่เขาสิเป็นกาไปเป็นไก่ เว้ยสิเป็นกาเว้ยเป็นไก่
กาฟักไข่
เออ
เราคือมีไก่มาแต่ไหน
ไข่ดิโอ้ไก่ขอไข่
ไข่กาว่ามีติ
ไก่ กาฟักไข่ให้ไป ให้ไปเป็นไข่ เผาไข่เด้อ
เอาไข่
เออ
เออว่าเขาจะแล้ว
ห้ามห้ามห้ามให้ให้ ให้เกียร์มากินห้ามให้อิหยังมากิน เด้อนี่ไข่ได้
อันนั้นนะไข่
เออนี่แหละไข่ เอาเอามาทดสอบ
โอ้ยจังไรล่ะ
อาทิตย์เขียนวงไว้ เอาละแวกนี่ละ อุ้ยข่อยเลี้ยวไปเห็นหู
พอเป็นตา
ฝนสิตกแล้ววะ ฮะ อากาศครึ้มแล้ววะ
เอา
ฟ้ามืดแล้ว
เอาเจ้าเฝ้าห้ามห้ามให้ให้ไก่กินห้ามให้ช้างกิน
ทำให้ไก่
คอยต้องคอยต้องสิมาญาติคอยสิมาญาติเอาเจ้าเด้อ
เออ
เอา
ไว้ภาษาไปกัน
ตั้ง
พาไปแม่
ให้ไปตาขาเนี่ย
เออสิกี่โกงตัวเบาตัวใหญ่ไปน้ำ
แล้ว เออให้ไปตาขาเนี่ย
ดังจังตา
ตาตา อุ้ยได้ไปตาเลยเอา
แล้วล่ะ
โอ้ยดารา
ได้ไปตาขาเนี่ยเออ เรียกมันเป็น เท่ตัว เออ มันเท่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา แล้วแวกดีนะ เอาว่างไว้ เดี๋ยวก่อนทิ้งหญ้าแล้วน้ำเจ้าเอาว่างไว้
ไม่ได้แช่นั่นสิ
เออใช่ นั่นแหละมองไข่หั่งไหม
แบบว่า
หั่งนะหั่ง เออหั่ง บีออกบีออกครึ่งบีออกครึ่ง
เออญาติแล้วเอาญาติ
เออเออเอาเออญาติหาบีบีบีครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบีก่อน
ว่าท่านได้เล่นแล้วสิมีคนญาติล่ะ
บีบีก่อน
สิให้อุ้ม
ให้ที่ไหลเถอะวะ
อุ้มกับพ่อญาติติ
พี่ตังเฮ็ดเนี่ย
คอยคอยว่าคอยหวงดีกว่า หวงใครดีกว่าเจ้าไปว่าไปบุญก่อน ไป
กันได้
พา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 จับไปบุญก่อน คอยว่าเป็นใครคอยเป็นอีกาดีกว่า
ไปกัน
เฮ้ยเฮ้ยไปกินไปกินเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเป็นอีกาดีกว่า
เอา
ไปหวงกลางดีกว่า เดี๋ยวไปหาพี่ หาอะไรใคร
เบิ่งสถานการณ์แล้วเจ้าต้องเป็นคนหวง
เออ บ่ผ่านดอก เออไปกินไปกิน
เขาว่าได้เริ่ม
เออลืม
พูดไปตั้งหลักอยู่ไกลๆพุ่น
พี่พี่
บ่
ไปพุ่น
เออไปพุ่นเอิ้นกันไปพุ่นก่อนสองคนเจ้าเป็นคนญาติ นี่ตั้งไปกองเคีย
เออ
ไปบ่ล่ะพุ่นทั้งพุ่น
ได้ยัง
ยังล่ะ
หางก็มีเนาะ
ถอดโลดข่อยวัน
เอา
เอ้า
ไปกัน เออกูได้กินแล้ว
เอากล้วยเอากล้วย
กาประหยัดปากว่ะ
เออลอยได้แล้วลอยได้แล้ว เอาญาติกันแล้ว
ไปกินกัน กากินกากินมาแล้ว
ญาติกันแล้ว
โอ้ย กาหัวไก่ว่าได้เลยเมื่อกี้เขาคอยมา อืมมาเก็บลูกเก็บเก็บไข่ก่อนขึ้นก่อน โอ้
ไปแล้วพุ่น ไปนั่งป้อนกันแล้ว <laughs> มาญาติเอาไหมท่านี่พาพี่ไปมาใหม่เด้อล่ะ <laughs> เออกินให้หมดก่อนแล้วจะค่อย
กาหัวไข่เลย
จะค่อยพาพี่ไปมา
ไหนใครอยู่เด้อ
อีกไรไข่ดิ
<laughs> โอ้ได้หลายได้หลาย <laughs>
จ้าบ้านจ้าเฮ้ย
ไอ้กาตัวนี้แม่ตาตุ่มแท้
จะตบเลยโอ้
เอาซอยกันวะอุ้มซอยกันซอยพี่ไปวะ
โอ้เอาไปจะได้วะ กาหยานทาง
ไปแล้วพุ่นเออไปไปสู้กันกินแล้วจังมาใหม่
ใหญ่ห้างก่อนว่าไรดอกผู้มองใหญ่ห้างก่อน
ใหญ่ไปหมองใด พุ่นใหญ่ไปไกลไกลอันแม่ฟ้าใสพุ่น
ใหญ่ห้างก่อนว่าไรดอก ที่ผู้มอง ใหญ่ห้างก่อน
หมดแล้วไป
สิมาดูแท้ มันสิเบิดเลยลูกเอ้ย
ไปเลย
โอ้ยเอาไปกัน
เออเอาหมดเลยเอาหมดเลยตอนนี้
โอ้ย
เสียแล้วผู้ใหญ่อุ่น
เอาไปเอาไก่ไปมา เอาไก่ไปมา เอาไก่ไปมา โอ้ยโอ้ยหลุด เอาไก่ไปมา เอาไก่ไปมา เอาไก่มา เอามามา โอ้ ให้ค่อยลูกค่อยติดตายหมด
แล่นส่งหลุดส่งเฮียไว้หวาดสลงหลุด คักหลาย
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวทก เดี๋ยวพ่อชิมลูกหัว
ไก่หมดยัง เออจัดการเลยอุ้มจัดการ
เฮ้ย
จัดการแล้ว มาญาติเอาของพ่ออูดให้หมดแล้ว
ไม่ละใคร โอ้ ไก่ขวมแตกเว้ย โอ้
เออเอา กินเลยแค่นี้
ไก่ขวม แตกหมดจ่อย แตกหมดจ่อยพ่อแม่พี่น้องเลย เก็บเอาเด้อ
อย่างพ่อใหญ่อุ่นไปตาก็จะมามุมแรง
ไอ้มือน้ำไก่โอ้มือมือคน คนมาหยาด อืม
โอ้ไปตามมุมแรงแท้
เป็นน้ำสั่ง เออนี่กะ หรือเบิ่งกาฟอกไข่ไข่บ่เหลือ ไข่ขวมแตกเมื่อล่ะ
ใครบ่เสียบเนี่ย มันหัวใครบ่เสียบเลย
เสียบไปเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการโคจานาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับ สุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ